สวัสดีครับพี่น้อง ออกหมายยามเว้นครับมัน นะครับ ไปกับอีแดงหน่อยครับมัน เอาอีแดงมาหาเลาะกลางเว้นครับ นะ กลางคืนปลาบ่กินนะครับจนนี้ปลากลางคืนบ่กินออกกลางเว้นแล้วครับนะเพื่อหมันนะครับ เดี๋ยวรอชมผลงานครับ มาถึงหมายแล้วครับพี่น้อง นะครับนี่เป็นหมายลำมังสู้นะครับ น้ำ กำลังไหลงามๆเลยครับ นะครับ นี่ครับ ตัวใต้ตัวใต้ประตูนะครับตัวใต้ประตูระบายน้ำนะครับ นี่เป็นไฟนะครับไฟน้ำล้นนะครับ เดี๋ยวเราชมผลงานกันครับ นะครับ เราชมผลงานครับแรง ตอนที่ปลารอบแรกครับผม เวลาบ่ายโมงครับ นะ ครับ บ่ายโมง ครับ ปลารอบแรก เดี๋ยวเราชมผลงานต่อครับ ส่งงานครับส่งงาน ฝายบันแดงนะครับฝายบันแดงนะครับโต๊ะกลางเว้นครับ พ่อได้ต้มนะครับพ่อได้ต้ม ผลงานมื้อนี้ครับ ถึงสี่โมงแรงครับ